ผมจบมาจากปวชสาขาไฟฟ้ากำลังครับเลยเลือกเรียนต่อที่วิศวะไฟฟ้าครับผม
ก็มีความสนใจทางด้านวิศวกรรมเนี่ยมาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชอบทางด้านสายงานไฟฟ้าค่ะ เพราะว่ามันเน้นคำนวณ
เพราะผมเรียนปวชมาในด้านช่างไฟฟ้ากำลังครับ ก็เลยอยากต่อยอดมาเรียนวิศวกรรมไฟฟ้า
วิชาที่มีประโยชน์ก็มีพวกไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ เราสามารถเอาไปใช้ได้อย่างเขียนโค้ด เอาไปทำ IoT อีกแลบหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นแลบ High Volt นะครับ อุปกรณ์ดีเลยครับแบบเหมาะสมมีคุณภาพทดลองได้จริงเลยครับ ที่นี่ก็มีวิชาที่ผมไม่เคยคิดว่าจะเรียนก็คือวิชาแบตเตอรี่ครับพวกเทคโนโลยีแบตก็ได้รู้หลาย ๆ อย่างว่าแบตเตอรี่มันไม่ได้มีแบตลิเธียมอย่างเดียวนะครับ มันมีหลายอย่าง
ก็ช่วงที่ประทับใจที่เรียนที่นี่นะครับก็คือเรื่องเพื่อนนั่นแหละครับเพื่อนมันก็คอยตามเรามาเรียนอะไรเงี้ยเวลาวันไหนตื่นไม่ทันมันก็โทรมาตามมาเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
เรียนแล้วสนุกอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดดี
เพื่อนไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวนะครับ ก็มีทั้งภาคสมทบ แล้วก็ภาคปกติอย่างเราเนี่ยสามารถเข้าสังคมกันได้ดีครับ
ผมคิดว่าทางวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าโลกเรามันก็ต้องใช้ไฟฟ้าอยู่ตลอด
ผมคาดว่าน่าจะมีงานรองรับมากมายเลยครับอย่างเช่นเป็นทำงานตามบริษัทเงี้ยครับเป็นคนคุมงานเป็นโฟร์แมนหรือแบบรับเหมาติดตั้งโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนี้ครับก็อย่างโซลาร์เซลล์นะครับมันเป็นพลังงานทดแทนสามารถทดแทนพวกฟอสซิลพวกน้ำมันที่ขุดเจาะออกมาได้นะครับในอนาคต อยากชวนน้องๆมานะครับว่ามหาลัยนี้ดีครับเครื่องมืออุปกรณ์ในการทดลองหรือทำแบบอุปกรณ์การเรียนการสอนครบแบบทันสมัยห้องเรียนก็น่าเรียนครับแอร์เย็นทุกห้องครับ
ถ้าสนใจที่อยากมาจับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เยอะนะครับ แล้วก็ครบครันนะครับ แน่นอนว่าราชมงคลธัญญะของเรานะครับ มีเครื่องมือให้ลองจับมากมายครับ สนุกแน่นอนครับ